ถอนถั่วลิสงเขาไม่ให้ป้าถอนเขาบอกเขาถอนเร็วกว่าป้า ฮะ โอ้โหปลูกได้ผลมากนี่ค่ะปลูกได้ผลมากๆเลยนี่ นี่ ไหน ป้าลองสิ ป้าลองหนึ่งสอง นี่ อ่ะ โอเค ให้เขาเขาถอนเร็วกว่าเขาบอกป้าถอนช้าว้าวนี่นี่ต้นนี้ ต้นนั้น
这个盖边个，盖边个，
โอ้โห ให้ป้าลองต้นนี้นะ
这个我们到到到，
หนึ่งสองเออนั่น
耶。
นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย ไหนป้าจะลองต้นนี้เขาบอกให้ดึงใกล้ๆดิน นี่ค่ะ ปลูกได้ผลนะเนี่ยริมฟุตบาท ริมถนนน่ะโอ้โหดูที่น่ะ โอ้ โอ้โห ดูดิ ออร์แกนิกด้วย นี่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  อ๋อมันมาจากต้นนั้นนี่ป้าลองนี่ นี่ มันมาจากต้นนั้น เนี่ย อึบ อึบ
看到没有？嗯。
ต้นนี้ นั่นนะคะเนี่ย
这边还要再放。
ริมฟุตบาทเลยนะเนี่ยที่จอดถนน
那边看到那边不放了，
ริมถนนเลย
不放很，
นอกรั้วบ้านเขา
那边不放，
อึบ
现在不放，
เนี่ย
嗯。
เนี่ย โอ้
你是第一次拔花生吗？你问他。
Is this your first time picking peanut
Yeah, no, no, no. The the that the second time, the first time I pick the farm
他拔过，
in
from farm.
哪里放？
Not here.
In 他他他有去过花生的那个农场。
花生园农场。
<laughs>
哇，是是哪在哪个州？你问他。
In New York?
Yeah,
纽约州。
upstate.
Upstate.
上周也种花生啊。
Yeah.
啊，
哇，
Oh,
有拿进。
and this one,
这他认识花生啊，哪老外哪里认识花生？拿进去。
this one young. Uh, oh, too young.
嗯样，
Oh, no,
你老公，
no fruit,
你老公。
no peanut. โอ้อันนั้นจะเยอะ
这是苦，这是苦。
โอ้อันนี้ good
嗯哼。
good yeah มันติดถนนมันก็เลยมีมีขยะไหนดูต้นนี้สิโอ้ยเล็กไป สงสารเนี่ย อ๋อ เขาบอกใบมันก็กินได้นะคะ ใบถั่วลิสง อ๋อ อืม อืม นี่
哎呦，这什么东西死掉？那个老鼠什么死掉？
มันมีขยะ
那个那个那个拿
อันนี้ อึ๊บ
拿拿拿。
เนี่ย โอ้ปวดเอวอยู่นะเนี่ย ถอนแค่เนี้ย มันมีขยะนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดถนน เอาคนทิ้งขยะ